ใจพี่น้อง วันนี้จ้ะพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่ Hello everyone, how are you? For me, I'm okay every day, every minute. Today I going to show you make cake บ่เลิศสิเป็นแต่ละสิเฮ็ดเค้ก เค้กเค้กเค้กบ่โอ้ยเค้กรสอหย่างนี้รสสตรอเบอรี่บ่เลิศสิเป็นแต่เลย ยายชมพูสตอไหม เค้กนะคะอุ้ยเปิด oven ก่อนแป๊บนึง นี่ เปิดร้อยแปดสิบ ความร้อนร้อยแปดสิบองศา hundred eighty temperature ใส่ไปเลยนะคะบ่ว่าสีงามเนาะ เวลามันออกมาก็สีสีงาม วันนี้จะทำเค้กกิน วันนี้จะทำเค้กกินบ่ได้เฮ็ดเค้กโดนแล้วเห็นบ่ไม่ได้ทำเค้กโซโดนแล้วนะคะ ใส่ไข่ เดี๋ยวก่อนขออ่านก่อน อ่าน recipe ก่อน read recipe ก่อน สาม egg Three extra egg บ่เลือดสมันจันสาม egg แล้วก็ใส่อย่างอีก หนึ่งส่วนสามหนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสามอ่า ช้อนใช่ปะ ช้อน olive olive oil แต่เพิ่นให้ใส่ vegetable oil, but I don't have vegetable oil. I have olive oil. One หนึ่งส่วนสามมันเป็นไงวะ หนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสามซ้ำนี่แหละเนาะ เพื่อว่าหนึ่งส่วนสามไหมใส่ไปแค่สามช้อนอะไรมาเมื่อหนึ่งส่วนสามบอกเลยใช่ไหมแต่เลย นั่นพวกหูจากหนึ่งส่วนสาม แล้วแต่มันแต่เนื้อเป็นจะแสบจากแบบนี้ อันนี้สองส่วนสาม สองส่วนสามน้ำอ่ะสองส่วนสามน้ำ ก็ซีเมนต์อ่ะใส่ไป แล้วจะมันแต่เลยโบย นี่ใส่ไปเลยแล้วก็คนบัดทีนี้คนบัดทีนี้โบย แล้วจะมันแต่เลย คนคนใส่คนคั่วคนใส่คนคั่ว โบยออกมาในรูปแบบไหนเนาะบัดทีนี้ มองเห็นชัดปะ เพิ่นบอกว่าให้คนไปทางเดียวกัน แล้วก็ทางไหนขอให้มันแล้ว เค้กยาชมพู่น่ะ โบเลยมันตัน เค้กได้นี่เค้ก เค้ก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  เลือดมันตันเลยโบย คนละสีมันน่ะ มองเห็นชัดปะ หรือมองเห็นแต่ความงามยายชมพู มองเห็นเค้ก เอาแบบว่าให้มันละเอียดไง มันละเอียด วันนี้ทำเค้กนะคะ ตีมันเข้ากันแขนเสียก็จะพอซ้ำได้เลยแขนเสีย อืมบ่เฮ็ดแขนเสียใหม่ก่อนบ่ไม่ว่ามัน แบบนักเลงเลยเนาะ อย่าแย้มนะนักเลงนะนี่ ซอยนี้ข้าคุม <laughs> เบ้าเลยเป็นกันเลย โบย หอม หอมเค้ก <laughs> หอมเค้กยามเช้าแรงหอมเค้ก แอบแอบเขียดตนาเขียดตนาหรือกบบักแอบ หอมเค้กโบเลยแม่แต่เลยคุณสีสันอ่ะ สีสัน สีสันของเค้ก อืมไปไหนเบิ้ง เห็นบ่พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ เอานี่ฉีด นี่บ่ ฉีดเลยนี่มันจะบ่ติดไงเห็นบ่ฉีดเลย ไม่ต้องฉีดหลายดอกฉีด ข้างๆนะว่ามันยากันยุงบ่ โอ้ว่ามันยากันยุงตัวนี้ อืมแต่ไม่ก้อนนะมาอยู่ออสเตรเลียใหม่ๆอยู่เมืองไทยบอกบอกเคยใส่ที่แนวเป็นอันน้ำมันฉีด อันพ่อใหญ่บอกว่าให้เอาอันเวลาให้กับข้าวนะเถ่าเอาอันนี้แล้วฉีดกระทะฉีดกระทะหรือฉีดอันนี้ละฉีดกระทะนี่ละเวลาเราทอดเจ้าเห็ดหยังนะ จับได้ยากันยุงพี่น้องเอ้ยเอายากันยุงมาฉีดเอ้า มันโมเมนต์ตัวนี้ยากันยุงตัวนี้บอกควรกลุ่มทีบเลยยากันยุง เฝ้าไปล้างกระทะอย่างเร็วบอกใช่ไหม เอายากันยุงไหมเอายากันยุงไว้กับอันนี้ไหมนี่ไหมพ่อใหญ่ไหมอืมวันนี้ยายพูดวันนี้ตั้งแต่นั้นมายายพูดบ่เคยเอายากันยุงมาไว้ปนกับอาหารเลยพ่อใหญ่ไหมเอายากันยุงมาไว้ปนกับอาหารปนกับแบบว่าอาหารไหมเออข่อยก็บ่ได้เบิ่งข่อยก็จับได้ข่อยก็ฉีดเลยแหละบัดทีนี้บ่เฝ้าล้างซะบัดทีนี้ เหม็นกุ้มทีบเลย <laughs> นี่ตัวบ่เอายากันยุงเฮ็ดกินเนาะ อันตรายเลยพี่น้องพวกเจ้าต้องเบิ่งเด้อเห็นบ่ แต่จะนั่นมานะยังผู้บ่เอายากันยุงมาไว้หม่องเฮ็ดกับข้าวเลยบางทีมันหยิบผิดไงเฮาบ่ได้อ่านไงบ่เออ แอบแอบเขียดตะนาเทเลยเนาะเทเลย เทเลยนะคะ นี่ มองเห็นชัดบ่ล่ะ สีมันไหมคุณนะ สีงามค่ะ คือสีปูนเนาะว่า คือสีปูนเลยเป็นตาแซ่บอีดอกยายที่ผู้เฮ็ดนี่บ่สะเบิงเด้อสะเบิงสิบอกให้เวลา เวลามันอันสุกน่ะเวลามันพองโตสุกน่ะ ว่ามันแซ่บ อร่อยจะบอกให้ โบ้ยพุ่นน่ะ เกลี้ยงตับเลย แฟนคลับบอกว่าให้เขย่าบ่มันจังแตกมันจังฟองมันเป็นฟูแหละจ้ะมันจังฟูบ่แฟนคลับว่าให้ตีจังสี่โอเค แฟนคลับบอกเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเด้บ่ นี่บ่ตีมันจังฟูแฟนคลับว่าสิเอาไปใส่เลยบัดทีนี้ เห็นบ่เตาอบข่อยใส่เลย นี่ เอาใส่เตาอบบ่มันใส่เลย รอให้มันรอให้มันสุกก่อนจึงมาเบิ่งอีกเทียหนึ่งเนาะจ้ะเนาะมาแล้วมาแล้ววะเลือดใส่มันจันเลยสุกแล้ว พุ่นนะ เบามันฟูขึ้น เอาไว้นี่ก่อนให้มันเย็นจะเข้าก่อนให้มันเย็นแบบว่าจากประมาณห้านาทีสิบนาทีให้มันเย็นแล้วบัดนี้ก็ค่อยมาเอาออกจากอันนี้แล้วก็เอาอันนี้ครีม เอาครีมโรยหน้าเลยครีมเอ้ยครีมโรยหน้าบ่เป็นผักชีโรยหน้าเด้ครีมครีมโรยหน้าเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เริ่มเย็นแล้วเห็นบ่นี่ โบเลยสมันจันเลย เริ่มเย็นแล้ว เอาออกเอาออกเอาออกจังเดี๋ยวละ ปกติขันเฮ็ดงานที่มันออกได้เลยเนาะ อ๋อโอเค เออเห็นบ่เออ มันติดบ่ล่ะ โบ้เลยจะมันเต็มเลย ขอ วอนใจก้อนหัวใจ ไม่ใช่มันเต็มเลย เค้กยายชมพู่โบ้ยเค้กมันสิเอาใส่จาน เอาใส่จานก่อนนะคะ โอ้ยเหลือจะไม่แต่เลยพี่น้อง นี่ ได้แล้วโบ้ย เค้ก รุ่นใหม่ไฟแรงโบ้ยไม่ได้เสียอย่างแบบที่นี่ เอาครีมใส่ บ่ครีมบ่เป็นครีมได้ทาหน้าเด้ครีมได้ทาหน้าเค้กบ่เป็นทาหน้ายายชมพู่หน้ายายชมพู่งามแล้ว ไม่ต้องทาครีมก็สวยเห็นไหมเหมือนเค้กนี่เห็นบ่ไม่ต้องทาครีมก็สวยเห็นบ่ สวยเลือดสมันตันเลยโบ้ย ทาครีมให้เค้กก่อนมันอุ่นหรือยังนี่มันห่อนมันนี่หรือยังนี่ มันอุ่นๆอยู่ ที่จริงเพิ่นว่าให้มันเย็นเย็น ให้มันเย็นกว่านี้จังทาก็ได้แต่ว่าเป็นอย่างให้มันอุ่นมันอุ่นแบบนี้แหละทามันจังแบบว่าโอเคก็เข็นเสียใส่ก่อนเนาะ เอาแบบอุ่นๆนั่นสิแหละเนาะมันจะละลายไง ละลายทั่วถึงดิ อันนี้เป็นสีอย่างสีขาวเลยนี่ ค่อยแบบว่าเดาเอาอันเถอะ สีขาวนะคะ อืมไหมใช่ไหม อืม อืมเดี๋ยวมันก็จะละลายเพราะว่ามันแบบว่ามันไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ไงมันอุ่นๆอยู่นะ มันอุ่นๆ ไปเลยนะคะ เลือดไหมคะแล้วก็จะเขี่ยเขี่ยเขี่ยหน้ามันไง ไม่ใช่เขี่ยหน้ายายชมพูนะ นี่แหละเค้กยายชมพูเสียดายว่ามีสตรอเบอรี่เนาะ ไม่ได้ไปซื้อสตรอเบอรี่ เลือดจะไม่แต่เลยนี่วะ มันเอาซ้อน ซ้อนเขี่ย ซ้อนในกระปุกเขี่ยเลย นี่ ไหมมันร้อนอ่ะมันร้อนมันก็แบบว่าจะ จะละลายหน่อยไม่เป็นไร นี่ซ้อนเขี่ย เขี่ยอู้คืองามแท้ งามเหมือนยายชมพูเลยเห็นไหม นี่เห็นไหม โอ้ยออกมาสีสันสวยมาก <laughs> เลยจะมันแต่เลย <laughs> เลยตุ่มเป๊ะ นี่วะเลยแต่มันแต่งที่เกาเลยตุ่มเป๊ะ ไม่เน้นสวยนะคะเน้นความแซ่บค่ะเหมือนยายชมพูนี่แหละไม่เน้นสวยเน้นความแซ่บค่ะ <laughs> แล้วจะมันแต่ไหนโบย สวยไม่เน้นเน้นความแซ่บค่ะ บางทีนะความสวยนะไม่อร่อยนะอืม บางทีเราเห็นเค้กนี่สีสวยมากเลยไปซื้อมาโอ้บ่แซ่บเลย <laughs> ถ้าเด็กๆเอ้ยบ่แซ่บงามซื่อๆมา วันนี้มาเจอเค้กยายชมพูนะมันไม่สวยนะแต่มันอร่อยนะคะ มันอร่อยค่ะ <laughs> แต่มันแต่เลย มา นี่ เลือดค่ะเลือดนี่ทามันทั่วถึง พ่อใหญ่กับน้องจังไทยชอบ เค้กยายชมพูโบย ทามันทั่วถึงนะคะ ตบมือซะเนาะ <laughs> ตบมือซะเนาะ ขอ วอนใส่ก้อนหัวใจ จงเก็บไว้ ให้พี่ คนเดียว ติดลิขสิทธิ์เพิ่นได้อล่ะน้องเพลงเล่นซื่อๆก็ได้ ติดลิขสิทธิ์ไปด่าพ่อใหญ่หม่ำเพลงแยมยโสธรไหม เพลงก็แยมแยมสามบ่ ห้ามติดลิขสิทธิ์ <laughs> ติดลิขสิทธิ์สิไปด่าพ่อใหญ่หม่ำ พ่อใหญ่หม่ำ <laughs> เลิศสมัยแต่เลยโบยบ่งามบ่ แล้วแล้ว เออแล้วแล้วบัดที่นี่เอาไปใส่อันเอาไปใส่กล่องไว้ใส่หยังก็ใส่กับไว้แล้วก็พ่อใหญ่กับน้องชายสิมาลุยบ่เลิศสมัยแต่ <laughs> เลิศค่ะเลิศเลิศจริงๆนะคะไปเดี๋ยวได้บัตรที่นี่พอกันไม่คลิปหน้าหักสุขูสู่คนลำลำรวยรวยร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะจ้าได้หวัดดีจ้าเสียดายบ่มีสตรอเบอรี่กับมีสตรอเบอรี่กับเมียนบลูเบอรี่เนาะสตรอเบอรี่ว่างว่างว่างเอาบลูเบอรี่ว่างว่างว่างโอ้ยแบบมันงามสีสันงามแซ่บบัดทีนี้พ่อใหญ่ว่าสิลองชิมฝีมือยายชมพู่จักหน่อยก่อนสันว่าโอเคชิมก็ชิมจะทำให้กิน จะทำให้กินนะคะ โบ้เลยจะไม่แต่เลย เอาน้อยเดียวก็ต้องเอาหลายเพราะพ่อใหญ่กินเอ่อข้าวเที่ยงอิ่มแล้วไงยายพูดกับกินข้าวเที่ยงอิ่มแล้ว โบ้พี่น้อง เสียเบิ้งเสียเบิ้งเสียเบิ้งใกล้ใกล้เสียเบิ้งใกล้ใกล้ มองเห็นชัดบ่ เค้กฝีมือยายชมพูด้วยนี่ ฝีมือฉันเองนะแก พุ่นน่ะเลิศสมันแต่งเลยพุ่นน่ะเบ้าเอ้ยเอาซ้อนให้คุณสามีก่อน คุณสามีอยู่ในห้องทำงานบ่ มันน่ากินบ่ พุ่นน่ะ อันนี้มึงโรยหน้ามันเห็นบ่ที่ยายพูเอาครีมทาหน้ามัน เลิศสะแมนแตนเลย